สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ที่บริษัท Paramount Bed ประเทศไทยจำกัดค่ะ Paramount Bed คืออะไร อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะ Paramount Bed เป็นแบรนด์เตียงและอุปกรณ์การแพทย์สัญชาติญี่ปุ่น มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 78 ปี มียอดขายเป็นอันดับต้นๆในประเทศญี่ปุ่น มีจำหน่ายแล้วกว่า 110 ประเทศทั่วโลกค่ะ โชว์รูมเตียงไฟฟ้าและอุปกรณ์การแพทย์แบรนด์ Paramount Bed ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์อยู่ระหว่างธัญญาปาร์คซีคอนสแควร์และพาราไดซ์พาร์คค่ะ บริษัท Paramount Bed ประเทศไทยจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2553 โดยประกอบธุรกิจนำเข้าส่งออก จำหน่าย ดูแล และซ่อมแซม เตียงสำหรับผู้สูงอายุ และเตียงสำหรับผู้ป่วยค่ะ Paramount Bed Experience นอกจากจะเป็นโชว์รูมแสดงสินค้า โชว์รูมของเรายังมีทั้งหมด 4 ชั้น เป็นทั้งออฟฟิศ เป็นทั้งโชว์รูมแสดงสินค้า และเป็นศูนย์ซ่อมและบริการหลังการขายด้วยค่ะ โดยที่ชั้น 1 จะเป็นสถานที่เก็บรักษาสินค้าตัวอย่างแทบทุกรุ่นของเราค่ะ เรามีศูนย์ซ่อมและบำรุงรักษา ซึ่งมีอะไหล่เตียง เก็บรักษาไว้อยู่ที่นี่ เพื่อให้พร้อม support ทุกความต้องการของลูกค้าค่ะ
Well-being for all beings. Paramount Bed. Well-being for all beings.